ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า สหรัฐอเมริกาเผชิญกับความตรึงเครียดระหว่างรัฐทาสและรัฐเสรี การแตกแยกที่ลุกลามนำไปสู่สงครามกลางเมือง หนึ่งแปดหกหนึ่ง ถึง หนึ่งแปดหกห้า รัฐเหนือ สหภาพต่อสู้กับรัฐใต้ สมาพันธรัฐ เพื่อยุติการเป็นทาสซึ่งเป็นบ่อเกิดของความขัดแย้ง ในปี หนึ่งแปดหกสาม ประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นออกคำประกาศปลดปล่อยทาสในรัฐใต้ สร้างแรงบันดาลใจให้คนหลายล้าน หากแต่การต่อสู้ในเมืองต่างๆ ยังดุเดือด บ้านเรือนถูกไฟเผา ชีวิตผู้คนถูกทำลาย บาดแผลทางสังคมโผล่ขึ้นมาอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม สงครามนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในประวัติศาสตร์ อดีตทาสเริ่มมีโอกาสที่จะสร้างชีวิตใหม่ ขณะที่รัฐใต้ต้องปรับตัวหลังสงคราม เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม แม้ว่าจะมีการต่อสู้ให้เสรีภาพในภายหลัง แต่หลักการแห่งความเท่าเทียมยังคงถูกท้าทายมาอีกหลายทศวรรษ นี่คือบทเรียนจากอดีตที่สะท้อนถึงการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนในสหรัฐอเมริกา